เลขเด็ดเชียงใหม่ หวยวันสงกรานต์ เลขมงคลมาแรง ขายเกลี้ยงแผงต้องเลขครบรอบจังหวัด เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการขายหวยของจังหวัดเชียงใหม่ มีประชาชนเริ่มออกมาหาซื้อหวยกันอย่างต่อเนื่อง ตามแผงต่างๆในเชียงใหม่ ทั้งย่านตลาดยามเช้าของเชียงใหม่ ย่านสถานีขนส่งอาเขต ย่านสถานีรถไฟตามถนนสายต่างๆ ที่พ่อค้าแม่ค้าไปตั้งแผงขายข้างทาง เช่นถนนมหิดล อำเภอเมืองเชียงใหม่ ถนนเชียงใหม่ลำพูน นางสาวพันนี ลู่ปู่เงิน แม่ค้าขายหวยย่านถนนเชียงใหม่ลำพูน ได้เปิดเผยว่าหวยงวดนี้ราคาแพงมาก ประชาชนนิยมซื้อหวยชุดกัน พ่อค้าแม่ค้าต่างก็พากันลุ้นว่ากองสลากจะเลื่อนการออกสลากหรือไม่ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลัวหวยจะถูกเลื่อนการออกรางวัลเหมือนปีที่แล้ว ส่วนเลขเด็ดงวดนี้ประชาชนมาหาซื้อกันก็คือ เลขเชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดสองห้า เกลี้ยงทุกแผงแล้ว เลขวันหยุดสงกรานต์ เลข หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ก็ขายดี นอกจากนี้เลขมงคลก็ขายดีเช่นกัน เลขเด็ดในงวดนี้ได้แก่หมายเลข หนึ่งสาม แปดสอง สองเก้า หนึ่งหก หกหก หกห้า สองห้า ศูนย์สอง แปดเก้า หกสี่ ราคาหวยตกใบละ หนึ่งร้อย บาท หวยชุด สอง ใบขาย สองร้อย บาท สาม ใบขาย สามร้อยสามสิบ บาท ห้า ใบขายที่ หกร้อยห้าสิบ บาทถึง เจ็ดร้อย บาท ด้านนางสาวพลอยไพริน เจ้าแม่คำนวณหวยดวงดาวทางภาคเหนือ และต่อยอดเลขเด็ด เปิดเผยว่าหวยงวดนี้ออกในวันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน เลขคู่วันคือ หก เก้า เลขคู่มิตรคือ สาม เลขที่ได้นำมาผสมกัน สอง ตัวประกอบด้วยหมายเลข สองหก หกสี่ สามหก สามสี่ สองหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สองสาม ส่วนเลข สาม ตัวประกอบด้วย สามหกหนึ่ง หกสองสี่ หนึ่งสองหก หกสามสี่ หนึ่งสี่หก เจ็ดห้าสาม เจ็ดหกสาม ให้ระวังเลขเบิ้ลก็ต้องลุ้นกันว่าขอให้โชคดี ขณะที่นายกสมาคมผู้ขายสลากของเชียงใหม่กล่าวว่า ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าหวยประชาชนเฝ้าจับตาดูกองสลากว่าจะแก้ไขปัญหาหวยแพงอย่างไร ตอนนี้ทราบว่ากองสลากกำลังหาวิธีเปิดขายหวยระบบออนไลน์ โดยให้ประชาชนเขียนแทงเลขทางออนไลน์เลย แต่คิดว่าคงเป็นไปได้ยากมาก ประชาชนยังคงนิยมที่จะซื้อหวยใบ หวยชุดกันมากกว่าหวยออนไลน์นั้น ปัจจุบันก็มีเว็บเกิดขึ้นมากมาย อีกอย่างหากกองสลากออกหวยออนไลน์ออกมา คนที่ใช้เครื่องมือสื่อสารไม่เป็นหรือสมาร์ทโฟนก็ไม่มี ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นผู้ค้าหวยมานานคงลำบาก คิดว่าเป็นแค่โครงการของกองสลากเท่านั้น ตนขอแนะนำกองสลากควรเพิ่มหวยชุดแบบเก่าจะดีที่สุด ประชาชนนิยมซื้อหวยชุดมากกว่าหวยใบเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด